ค่ะค่ะ
โย หนาวบ่ลูกหลา
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
นิ่งไว้ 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 นี่คือการหาเสียง
สวัสดีค่ะ อาจจะผิดคิวนิดหน่อยนะคะ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวศรีวิสัยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิการเหนหงส์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ผู้ลงสมัครประธานสภานักเรียนพรรค Together Forward เบอร์ 2 ค่ะ
ผมนายศิรวิทย์เจือจันทร์ผู้ลงสมัครรองประธานนักเรียนเบอร์ 2ครับ
และดิฉันนางสาวจิรนันท์งามแพง ผู้ลงสมัครรองประธานนักเรียนคนที่2จากพรรค Together Forward ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ
ค่ะสำหรับสโลแกนของพวกเรานะคะ วันนั้นนะคะ คนพูดอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ ค่ะสำหรับสโลแกนพวกเรานะคะ SPS Support Protection แล้วก็ Success ค่ะ โดยพวกเรานะคะจะขอสนับสนุนและพัฒนาความสามารถของทุกคน เพราะว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดเพียงแค่พวกเราอย่างเดียวนะคะ ทุกคนทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนกันความสำเร็จจึงจะเกิดค่ะ ค่ะสำหรับนโยบายข้อแรกของเรานะคะ RF หรือว่า Recycle Refresh Recycle เราจะรับบริจาคกระดาษหรือว่าสมุดที่นักเรียนไม่ใช้แล้วนำไปไว้ในห้องน้ำอีกเพื่อเป็นการกำจัดขยะและก็เป็นการจัดระบบของระบบสุขาค่ะ และ F หรือ Fresh เราจะจัดการระบบกลิ่นของห้องน้ำด้วยถุงหอมหรือว่าผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติค่ะ
ค่ะสำหรับนโยบายข้อ 2 นะคะ not reducing but expanding ซึ่งทางนี้เราจะเพิ่มถังขยะภายในจุดต่างๆของโรงเรียนค่ะ แล้วก็มีการจัดแยกขยะเพื่อให้ง่ายต่อการกำจัดค่ะ
ค่ะสำหรับนโยบายที่ 3 นโยบายศรีพิสัยใช้อะไรกว่าเดิม เราจะสร้างแฟนเพจ Facebook เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง และมีการแชร์เทคนิคต่างๆ เช่นเทคนิคการแก้โจทย์เลข เทคนิคการพูดหน้าชั้นเรียน แล้วก็สรุปเนื้อหาในวิชาต่างๆ ค่ะ อีกทั้งยังเป็นช่องทางที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนและสภานักเรียน ได้ให้นักเรียนทุกคนสอบถามหรือว่ามีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะได้ค่ะ
4. นักล่าจิตบัตรนะคะ เป็นการจัดกิจกรรมให้พี่น้องชาวศรีวิสัยของเราทุกคน ได้เข้าร่วมตามกิจกรรมที่ตนเองสนใจ เพื่อพัฒนาส่งเสริมความสามารถของตน อาทิเช่น กีฬาอีสปอร์ต การ cover dance หรือค่ายจิตอาสาต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถนำผลงานไปใส่ portfolio ได้อีกค่ะ 5. Open House เป็นการเปิดบ้านที่หมายถึง เปิดทางให้น้องๆม.ต้น ได้มีแนวทางในการศึกษาต่อในระดับชั้นม.ปลาย โดยจะให้พี่ม.ปลายในสายการเรียนต่างๆ จัดทำบูธกิจกรรมให้น้องๆได้เข้าร่วม เพื่อเเป็นแนวทางในการศึกษาต่อค่ะ
6เสน่ห์แห่งสไตล์ เราจะออกแบบและดีไซน์หัวเข็มขัดและกระเป๋านักเรียนใหม่ครับ 7สุขไม่เหงาเพราะเรามีเราอยู่ข้างกัน ในวันศุกร์สุดท้ายของเดือน เราจะจัดให้นักเรียนที่มีความสามารถทางด้านดนตรี การเต้นได้ออกมาสานสัมพันธ์กับพี่น้องชาวศรีแสทุกคนครับ
กล้าคิด
กล้าทำ
กล้าตัดสินใจ 18 กุมภาพันธ์นี้เข้าคูหากาเบอร์2สุดท้ายนี้ พวกเราขอสนับสนุนทุกความฝันและความสามารถของทุกคนด้วยกำลังที่เรามีอย่างเต็มที่ ขอบคุณค่ะ